สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขา พบกันเช่นเคยจากพี่จ๋ากับน้องราพี อี พี ที่ศูนย์หกเก้านะคะ ประจำ เย็นวันพุธนะคะพี่ๆขา หนึ่งตุลาคมจ้ะพี่จ๋าสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ เช่นเคยน้องราพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไป เก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยจ้ะพี่จ๋า เย็นนี้หนึ่งชุดนะคะสามสิบรายการค่ะเปิดรายการละสองร้อยบาททุกองค์นะคะสององค์สามร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะพี่ๆชอบรายการไหนสนใจรายการไหนติดต่อหาน้องราพีได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่ๆสามารถโทรทักไลน์แอดไลน์หาน้องราพีได้เลยนะคะพี่ๆขาก่อนรับชมคลิปนะคะฝากพี่ๆค่ะกดไลค์กดแชร์ฝากพี่ๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยนะคะหนึ่งวันมาสองรอบรอบเช้ารอบเย็นรอบเช้าเริ่มต้นลงคลิปเก้าโมงเช้ารอบเย็นเริ่มต้นลงคลิปห้าโมงเย็นนะคะ รายการที่หนึ่งจะเป็นเหรียญสมเด็จโตจะพี่จ๋าพรหมรังสี สองห้าสามเจ็ดนะคะจะเป็นเหรียญเข้าพิธีมหาพุทธาภิเษกเสาห้าวัดระฆังโคสิตารามค่ะหนึ่งร้อยแปดมหาเศรษฐีนะคะหลังยันแบบนี้ ลงยาเป็นสีเขียวมรกตแบบนี้นะคะ สวยๆค่ะพี่ขา รายการที่สองเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญาตค่ะสองสี่หกเก้านะคะ ด้านหลังจะเป็นเส้นตองแบบนี้ค่ะ รายการที่สามเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดค่ะ หลังจะเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ เม็ดแตงหลวงปู่ทวดหลังอาจารย์ทิมค่ะ สี่จะเป็นแหวนงูกินหางจ้ะพี่จ๋า เป็นแหวนงูกินหางนะคะ มียันตรงหัวงูด้วยนะสองข้างเลย รายการที่ห้าค่ะจะเป็นเหรียญรัชกาลที่ห้านะคะ นี่ เหรียญรัชกาลที่ห้าจะเป็นกระไหล่ทองค่ะแล้วก็มีตะกรุด มีด้ายผูกแบบนี้นะคะสายสิญจน์ผูกแบบนี้ ด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อคูณค่ะ คูณมหาเศรษฐีเก้าบารมีสองห้าสามหกนะคะ วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เหรียญรัชกาลที่ห้าหลังจะเป็นหลวงพ่อคูณนะคะพี่ขา กระไหล่ทองแล้วก็นี่ผูก สายสิญจน์แล้วก็มีตะกรุดแบบนี้นะคะ รายการที่หกเป็นเหรียญแปดเหลี่ยมค่ะ เหรียญแปดเหลี่ยมรัชกาลที่ห้าค่ะ ลงยานะคะ ด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อโสธรค่ะ เนื้อหาเก่าสวยเลยค่ะ เหรียญแปดเหลี่ยมรัชกาลที่ห้าหลังหลวงพ่อโสธรเป็นเหรียญลงยานะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ เป็นเหรียญอาร์มหลวงพ่อโสธรค่ะ ลงยาด้วยนะคะ หลังยันค่ะ รายการที่แปดหลวงพ่อโสธรจะพี่จ๋าด้านหลังจะเป็นเก้ารัชกาลนะคะ นี่ บารมีปกเกล้านะคะ เก้ารัชกาลเลยนะคะ หลวงพ่อโสธร เก้าจะเป็นสมเด็จเกศชัยโยค่ะ แตกลายงาด้วย เกศชัยโยเจ็ดชั้นนะคะ แตกลายงาสวยๆเลย สิบจะเป็นเนื้อดินหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่ หลังยันค่ะ หนึ่งองค์สองร้อยบาท สององค์สามร้อยบาทนะคะ สิบเอ็ดจะเป็นพระร่วงกวาดลานวัดค่ะ เนื้อหาเก่าสวยนะคะ สิบสองเป็นพระท่ากระดานเนื้อชินเก่า สวยด้วยนะคะ สิบสามเป็นพระหูยานค่ะ สิบสี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดลงยาค่ะ สวยนะคะ ตอกโค้ดด้วยนะคะ หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ โค้ดหมายเลขนะคะ มาพร้อมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำค่ะ สิบห้ากับสิบหกน้องรพีได้มาบ้านเดียวกันจะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านลงรักแดงหลังโรยแร่ค่ะ สิบหกจะเป็นปู่ทวดค่ะ เนื้อว่านเก่าๆ หลังโรยแร่นะคะ ปิดคู่ได้เลยนะคะพี่พี่ขาสามร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะ สิบเจ็ดจะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูงหนึ่งร้อยปีค่ะ สิบแปดจะพี่จ๋าจะเป็นพญาครุฑนะคะ น้องละพี่ให้ดู สวยนะคะพี่ขา เลี่ยมกรอบทองด้วย ด้านในเป็นเป็นเป็นเหมือนเงินนะพี่นะพญาครุฑค่ะ บูชาพญาครุฑนะคะพี่ขาช่วยเสริมอำนาจบารมีนะพี่นะ ชีวิตเจริญรุ่งเรืองค่ะพี่ขามีความก้าวหน้านะคะ โดยเฉพาะสายราชการสายการอาอาชีพค้าขายนะคะพี่พี่ขา ช่วยได้นะพี่นะนี่ สวยๆเลยค่ะ สิบเก้าค่ะจะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะ หลังอกเราวัด พระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกค่ะ สวย ยี่สิบเป็นเหรียญเจริญพรล่างหลวงพ่อจรัญค่ะ วัดอัมพวันนะคะมีตอกโค้ดด้วยเป็นโค้ดรูปสิงห์ตรงนี้ วัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ หนึ่งองค์สองร้อยบาทสององค์สามร้อยบาทนะคะยี่สิบเอ็ดเสมาหลวงปู่ทิมค่ะเป็นเนื้อตะกั่วค่ะเลี่ยมขอบโบราณ หลังยันแบบนี้นะคะปีสองห้าหนึ่งแปดค่ะที่ระลึกฉลองอายุครบแปดรอบนะคะ ยี่สิบสองเป็นพระ เหรียญปิดตาเขาอ้อจ้ะพี่จ๋าปิดตาพังพการนะน้องระพีพูดผิด เนี่ยประมาณนี้ค่ะกระไหล่ทองสวยๆเลย หลังยันแบบนี้นะคะ ยี่สิบสามค่ะเป็นสมเด็จแหวกม่าน เนื้อผงน้ำมันนะคะองค์นี้สวย ด้านหลังเหมือนจะมีเป็นยันหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นยันตุ๊กตาหลวงพ่อกวยค่ะ ยี่สิบสี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อคูณค่ะ หลังยันแบบนี้ รุ่นเฮงคูณเฮงวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมาหลังยันแบบนี้นะคะ สวยเลย ยี่สิบห้าค่ะเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยสองสี่แปดสอง หลังยันมีอักขระนะคะ ยี่สิบหก เป็นสมเด็จวัดระฆังค่ะ ฝั่งเม็ดพลอยแล้วก็ติดแผ่นทองนะคะ หลังจะเป็นสมเด็จโต มาพร้อมกรอบสแตนเลสค่ะ ยี่สิบเจ็ด เป็นพระยี่สิบห้าพุทธศตวรรษค่ะ มาพร้อมกล่อง ยี่สิบแปด ค่ะ เป็นเหรียญพัดครูบาบุญชุ่มนะคะ เหรียญเก่าสภาพใช้ค่ะพี่ขา วัดพระธาตุดอนเรืองนะคะ หลังยันแบบนี้นะ ยี่สิบเก้า หลวงปู่ดุลค่ะ รุ่นกายทิพย์ หลังจะเป็นหลวงพ่อพระชัยค่ะ วัดบูรพาราม จังหวัดสุรินทร์ สองห้าสองหนึ่ง นะคะ สามสิบ จะเป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ ต่อโค้ดระฆังใต้ฐานด้วยนะคะ ต่อโค้ดยันตรงอกด้วยค่ะ หนึ่งองค์สองร้อยบาท สององค์สามร้อยบาทนะคะ พี่ๆชอบรายการไหน ศูนย์เก้าเก้า ค่ะ ศูนย์แปดสี่หนึ่งห้าหกหนึ่งศูนย์เก้าสองห้าสี่สามเก้าหกหนึ่งศูนย์ สำหรับเช้านี้ สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ